เอาละครับหมาแล้วมัน มาแก้มือบักเสียงหน่อยมันผู้อ้างคำหนึ่ง จะเริ่มห่างพะเนียดแล้วครับ ต้นกระเราครับ พุ่น ติดอยู่มันมันนี้เอาเทนมามันนี่ โอ้ เบิ่งพัฒนัดมัน พุ่นละครับดิ้นต๊อบๆอยู่มัน มื้อนั้นเอาเทนมาไว้เอาสองทางมา เหยียบอยู่จะลืมห่างพะเนียด เอาเดี๋ยวลองให้เบิ่งบัดนี้ เป็นยังไง คือเก่งแท้ ที่เอาเทนมามัน โอ้โหต้นมันกันนะ เออทะล่องไงมันแก่มือสำเร็จแล้ว เสียงหน่อยผู้อ้างคำหนึ่ง เบิ้งมันเป็นไหน มันเย็นเนาะ เอาเทียนมามันนี่ เอาตัวกอมาแล้วครับบักเกียมามัน ตัวมันนั่นละ มึงมันนี่ โอ้ ไปปลดเบิ้งมันนี่เป็นไง จากมันเอา สองทางมาลืมห่างพะเนียดเหยียบ กับบ่ลันจังไดกับบ่ลันมาเบิ่งหยังพะเนียดลันพะเนียดพอนี่ห่าง โอ้คักอยู่ เด้อพยาบาลเท่าไหร่ ท่านร่องไง เบิ่งให้แน่นี่ให้นายกนก รองนายกนกหมาน เบิ่งให้น้ำเนี่ย งามบ่ ติดแล้วมันนี่ มึงตัวมึงตนมันนี่เอาบักเกียมามันนี่ เนียดสองทางนี่เอาโคกของเข้าได้แล้วครับ หกปลามัน ไปปลดมึงโตมึงตน นี่ก็แดดพร้อมแซ่บเนื้อ3-4 โมง มาแก้มือ แก้มือสำเร็จแล้ว เสียงน้อยคู่อ่าง คำหนึ่ง ดูดีครับนกตัวนี้ รถก็ได้ จอดอยู่ตีนโคก ไม่เป็นเดินครับอยู่ นั่นครับท่านรองเป็นไง ครับ